เอาละครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้มาอยู่กับ Fishing War นะครับผมกันโนหนึ่งกันอีกแล้ววันนี้มากับงบเพียง300เท่านั้น เรียกว่าผมมากับงบที่ ไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ เรียกว่ามากัน ในแบบฉบับชิวๆแล้วกันครับไปลุยกันดีกว่าวันนี้เล่นกันในห้องจูเนียร์ เรียกว่า สายงบน้อยเนี่ยต้องเข้าห้องนี้อยู่แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวรอช่วงเฟสแล้วกันครับวันนี้เราไม่ได้ยิงแม่งนานปะวะผมขออนุญาตข้ามแล้วกันนะ ครับมาลุยกันต่อนะครับผมก็ จะค่อนข้างนานนิดนึงผมก็เลยต้องข้ามดีกว่านะมา จัดปุยฮะผมเล่นกันใน ไอ้นี่หนึ่งนะ ปืนหนึ่ง มา15ฮะ ใจเย็นใจร่มๆครับ คือเกมยิงปลาเนี่ย บางทีอ่ะเรายิงตัวเดียวอ่ะเจ็บจี้อ่ะผม บอกอ่ะคือมันยิงตัวเดียวจี้ไปแบบมันไม่ได้ฮะเข้าใจปะ คือว่ามันต้องยิงแบบกระจายกระจายหน่อยเอ้ยเอ้ย <laughs> คือมันต้องยิงกระจายกระจายหน่อย เพื่อแบบ กระจายความเสี่ยงนั่นเองฮะ คือผมจะยิงมือนะ ใครที่ดูผมก็จะรู้เนี่ยว่าผมจะยิงมือเข้าหน้าไปเพิ่ม2เลยฮะจังหวะนี้ ผมเปิดซองมาเท่าไหร่ ซองเกลือ60ไม่ได้แย่เว้ยแต่150อยู่บนนี้นะ <laughs> ไป140มา เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มอีกก็ได้ฮะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้นี่ไม่สะใจก็เพิ่มไป ยิงตัวบนนิดนึง
เจ้าคู่ควร
เนี่ยเห็นคนปะ ทุกคนจะยิงแบบจี้มันเลยใช่ป่ะล็อกปล่อยให้มันล็อกก็ได้ฮะแล้วแต่คนแล้วแต่เทคนิค60 80เลย ก็โอเคก็ไม่ได้แย่ฮะ <laughs> ก็อยู่ที่300อยู่เราเพิ่มเลย คือหลักต่างคนต่างเทคนิคเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะจี้กันแบบนี้ฮะผมก็ไม่รู้นะว่ายังไงก็ถึงว่าแล้วแต่คนครับแต่ผมว่ายิงมือดีกว่า ค่อยๆเล็มๆไปฮะ ปลาทองเนี่ยก็สะกิดครับสะกิดแล้วปล่อยสะกิดแล้วปล่อยประมาณนี้ฮะสเต็ปผมนี่ไงล่ะเรียบร้อยไปไง2ตัวไปดิ2ตัวไปดิขึ้น4ฮะ
เจ้าคู่ควร
แจ๋ว บอกแล้วว่าผมแบบสายสะกิดไงไม่ใช่สายแบบ รัวๆอะไรพวกนั้น ช้าๆวัยรุ่นช้าๆนิดนึง ใจร่มๆกันหน่อยไม่ได้โดนลาดไปต่อหน้าต่อตาตูเลย สวยครับ69ครับ จัดปุย เฮ้ยโอ้โห210เลยเหรอ โอ้โหแข็ง ถือว่าโอเคแล้วนะอันนี้เราโอเคแล้ว เห็นปะ คือถ้าพอใจแค่ไหนผมว่า เท่านั้นแหละพอแล้วจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องแบบ โหอลังการามกรอะไรพวกนี้ก็ได้นะจริงๆเราพอใจแค่ไหนแล้วก็พอแค่นั้นดีกว่านะแบบเล่น วันละนิดจิตแจ่มใสพอฮะอย่าไปเล่นแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งเดือดร้อนว่ะเอาตังชงตังช็อตมาเล่นอ่ะเนี่ยเท่านี้ผมพอแล้วจริงๆเห็นไหม ก็เนี่ยแหละไม่ได้แบบ ตึงเท่าไหร่นะเรียกว่าใจเย็นค่อยๆยิงนะเกมนี้ ใครอยากเล่นก็หาเว็บเล่นกันเอาเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะแต่ถ้าใครอยากพูดคุยลิงก์ใต้คลิปนะครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.